Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast และนี่คือรายการ In Focus ครับ In Focus ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดใน All Thailand Golf Tour ว่ามันมีอะไรที่เป็นไปตามแผน มีอะไรที่น่าประทับใจบ้าง มีเรื่องราวอะไรที่ถือว่าเกิดขึ้นแล้วจะต้องย้อนกลับไปเป็นเรื่องที่น่าจดจำกันบ้าง ผมอยู่กับ commissioner ของ All Thailand Golf Tour คุณจักรพงศ์ ทองใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับผมก็ท้ายปีแล้วเนอะ เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตมาพูดคุยกันเพื่อสรุปเรื่องราวของปีนี้ดีกว่า
ครับผม
ครับ ในคำถามแรก ภาพรวมของ All Thailand Golf Tour ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทางผู้บริหารทัวร์มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างอีกปีหนึ่งนะครับผมเชื่อว่ามันมันเหมือนกันทั่วโลกนะครับที่ว่าค่อนข้างยังยังเหนื่อยจากการได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับผมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณนะครับทางทางสปอนเซอร์นะครับแล้วก็นักกอล์ฟทุกท่านนะครับทางสนามผู้เกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายแล้วก็ทีมงานของของ All Thailand เองนะครับที่ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้เราจัดได้ถึงสิบสองรายการในปีสองพันยี่สิบสองที่ผ่านมาครับ
อือฮึ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจอย่างยิ่งว่าช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับในขณะเดียวกันเราได้รับการ support อย่างดีเยี่ยมนะครับจากทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับทำให้ All Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับเราสามารถเพิ่มเงินรางวัลได้จากเอ่อถ้าเกิดว่านักกอล์ฟหรือว่าท่านผู้ฟังตาม All Thailand มาก่อนหน้านี้นะครับเราจะมีแมตช์โดยปกติเนี่ยเราจะมีแมตช์สองล้านบาทห้ารายการใช่ไหมครับแต่ในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับเราทุกรายการที่เคยเป็นสองล้านบาทเราเพิ่มเป็นสามล้านบาทหมดเลยครับ
อือฮึก็ถือว่าเป็น เป็นข่าวดีของนักกอล์ฟ แล้วก็เป็นที่ฮือฮาตื่นเต้น แล้วก็ทำให้เงินมันสะพัดมากขึ้นสำหรับนักกอล์ฟอาชีพผู้ชายนะครับ
ครับผม
ทีนี้เนี่ย พอพูดถึงโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย ในช่วงแรกๆ ถึงแม้ว่าเราจะจัดกันได้ตั้งแต่เดือนมกราคม แต่ว่ามันก็มีความท้าทายอยู่พอสมควรกว่าจะจัดกันได้แต่ละรายการเนี่ย มันก็มีโปรโตคอลที่ต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ถ้าเกิดหลายๆท่านจำได้คือตั้งแต่ภูเก็ตสวิงเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เราใช้ความพยายามกันอย่างสูงซึ่งซึ่งผมเคยเรียน ทุกท่านไปก่อนหน้านี้แล้วว่าว่ามันผ่านความยากลำบากมาได้อย่างไรจาก ความร่วมมือร่วมใจแล้วการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนอย่างไรนะครับ
ครับ
ในต้นปีเราก็ยังเราก็ยังต้องรักษาโปรโตคอลเดิมอยู่ครับพี่หนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟทีมงานนะครับแล้วก็ทางภาคสนามที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจ เอ ที เค อย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ช่วงแรกก็เรายังไม่สามารถที่จะอนุญาตให้มีผู้ชมเข้าสนามได้ทั้งๆที่เราอยากจะให้มีผู้ชมเยอะๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยความจำเป็นนะครับซึ่งซึ่งผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆภาคส่วนครับผม จนมาถึงช่วงหลังจากช่วงกลางปีมาแล้วเนี่ยเราก็สถานการณ์ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็มาปลายปีที่เรา สามารถมีผู้เข้าชมได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นปีหนึ่งซึ่ง ซึ่งผ่านมาด้วยความยากลำบากแต่ว่าผ่านมาด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของทีมงานทุกคนครับ
ครับ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกของเราเนี่ยจะ ไม่มีผู้ชมเข้ามาชมในสนาม แต่เราก็มี live streaming ของ All Thailand Golf Tour เนี่ยเกือบครบทุกรายการเลย ตัวเลขของผู้ชม มีจุดไหนที่ถือว่า ทางทัวร์นาเมนต์อยากจะแชร์บ้างไหมครับ
จริงๆต้องต้องถือว่า live streaming ของเราเนี่ยครับเพิ่งเริ่มมาแค่ช่วงเวลาแค่สองสามปีที่ผ่านมานะครับก็ มันค่อยเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่ต้องขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณด้วยจริงๆที่พี่หนึ่ง สามารถใช้ take advantage ของการใช้เป็น two ways communication นะครับ
ครับ
ที่คอยช่วยสอบถามอยู่เรื่อยๆเลยว่า ได้รับชมจากประเทศไหน จากส่วนไหนของโลกบ้างอะไรเงี้ยครับทำให้เราได้ได้ข้อมูลเยอะมากเลยครับว่าว่า live streaming ของเราเนี่ยครับมีการ รับชมจากหลายๆประเทศทั่วโลกน่าจะเกินหกสิบประเทศทั่วโลกครับพี่หนึ่งครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกานะครับเอเชียออสเตรเลียแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีคนเข้าชมกันอย่างสม่ำเสมอทุกรายการซึ่ง ซึ่งผมถือว่าเป็นเป็นก้าวที่ เอ่อเป็นก้าวที่สำคัญนะครับแล้วเป็นก้าวที่แข็งแรงเราจะเป็นก้าวที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มีตัวเลขที่น่าสนใจก็คือจากการที่เราทำ analysis ขึ้นมานะครับเอ่อ เราจะมีนักกอล์ฟหรือว่าแฟนกอล์ฟนะครับที่เข้าชมเว็บไซต์ของ All Thailand Golf Tour มากกว่าร้อยประเทศทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ครับ
อืมฮึอืมฮึ ก็กลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะว่าเรามีแฟนประจำเลยเนอะ ไม่ว่าจะมาจาก ซิมบับเว ปาปัวนิวกินี ฝั่งยุโรป
ครับ
ออสเตรเลีย สปปลาว โอ้ดูกันเยอะมาก เมียนมา ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง โอ้เพียบครับ
คร ตรงนี้ก็พี่หนึ่งก็พากย์สนุกขึ้นใช่ไหมครับในการที่แบบว่าได้มีเอ่อ action หรือว่ามีการโต้ตอบกันไปมาระหว่างแฟนกอล์ฟจากทั่วโลกครับ
ผมว่ามันเป็นมิติใหม่ของการนำเสนอคอนเทนต์ผ่านการถ่ายทอดสด เพราะว่าถ้าเป็นทีวีแบบเดิม เราก็จะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาอยากดูอะไรบ้าง
ครับผม
แต่ว่าพอมันมีเป็น live streaming แล้วมันแชทคุยกันได้เนี่ย ก็มีคนอยากดูว่าจริงๆเนี่ย คนนี้เป็นยังไง คนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้ เขาชมอยู่ที่ไหน อากาศเขาดีไหม เป็นยังไง เขารู้สึกสนุกหรือเปล่าอย่างเงี้ย พอมันพอมันแชร์ได้ มันพูดคุยได้ มันก็ทำให้คนที่ดูอยู่เนี่ย มีความรู้สึกว่า เอ้ย เขาเป็นส่วนร่วมกับรายการจริงๆนะ ก็ก็ทำให้มันเกิดความผูกพัน
ใช่ครับโดยเฉพาะ
ก็กลายเป็นมีแฟนประจำกันเกิดขึ้นใน All Thailand Golf Tour นี่แหละครับ
ใช่ก็มีหลายๆท่านจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นแฟนประจำของพี่หนึ่งเลยนะครับที่ผมจำได้
ครับผม
หรือว่าจากที่อื่นๆแล้วที่ที่ผมรู้สึกว่า live streaming เนี่ยมันเป็นก้าวหนึ่งซึ่งทำให้การชมกอล์ฟเนี่ยสนุกขึ้นอย่างเช่นว่าการพอก้าวหลุมสุดท้ายของทุกๆสนามของวันอาทิตย์นะครับพี่หนึ่งครับ
อืม
เราจะได้เห็นก้าวหลุมสุดท้ายเนี่ยจะมีแฟนกอล์ฟเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเชียร์โปรท่านนี้ท่านนั้นนะครับโปรไม่ว่าจะเป็นโปรรุ่นพี่หรือว่าโปรโปรรุ่นใหม่ที่กำลังก้าวขึ้นมาซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ผมอยู่ในสนามด้วยนะครับคอยขี่รถตามดูน้องๆเชียร์น้องๆพี่ๆที่แข่งกันในขณะเดียวกันก็แอบเปิดแต่ไม่เปิดเสียงนะฮะแอบเปิด
ครับ
live streaming นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แอบดูแล้วก็เห็นหลายๆท่านเข้าเชียร์มามันก็ต้องบอกว่าน่าชื่นใจมากๆครับต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ผมว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่นักกีฬาได้ดูตัวเองได้ด้วยแหละครับว่าเขามีกองเชียร์มากน้อยแค่ไหน เขาจะเอาไปต่อยอดทำอะไรกับกองเชียร์ของเขากับเรื่องราวของเขา ก็ ก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเองด้วย
ใช่ครับผม
แต่ทีนี้ในปีที่ผ่านมานอกเหนือจาก live streaming ที่คนดูเยอะขึ้นละ เรามีแฟนประจำเพิ่มมากขึ้น แต่เราก็มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ เช่นเรามีแมตช์ใหม่
ครับผม
SINGHA แบงคอกโอเพ่นที่บางกอกกอล์ฟคลับ
ครับ
หรือว่าการกลับไปที่แหลมฉบัง ทำไมถึงมีรายการใหม่เกิดขึ้นได้ ทำไมถึงมาจัดกันที่บางกอกกอล์ฟคลับ จนกระทั่ง set up กรีนแบบ สิบสอง ฟุตแบบดุเดือดมากๆเลยครับ
จริงๆบางกอกกอล์ฟคลับเนี่ยครับเป็นพันธมิตรที่ดีกับกับทาง All Thailand Golf Tour ผ่านทาง Riverdale แล้วก็สนามแม่โจ้ต้องต้องขอบพระคุณผู้บริหารของทาง เอ็ม บี เค นะครับแล้วก็ผู้บริหารของบุญรอดท่านหนึ่งนะครับที่ที่ช่วยช่วย
ครับ
link connection ตรงนี้ให้นะครับ
อืม
คือ Bangkok Open ก่อนหน้านี้ถ้าถ้าพี่หนึ่งจำได้แล้วก็หลายๆท่านจำได้คือเราจะจัดที่สนามวอเตอร์มิลใช่ไหมครับจะเป็นบี
ครับ
จี Bangkok Open แล้วเราก็ไม่ได้จัดมาช่วงหนึ่งเพราะว่าเรา เราต้องการจะมีสนามที่มัน match กับรายการด้วยครับ แล้วก็บางกอกกอล์ฟคลับเนี่ยชื่อก็เป็นบางกอกกอล์ฟคลับอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคำว่า Bangkok Open เนี่ยเป็นอะไรที่ ผมว่าชื่อ ชื่อของรายการเนี่ยมันมีคุณค่า มากๆรายการหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้จับมือกับทางบางกอกกอล์ฟคลับซึ่ง มีชื่อมีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของกรีนที่ค่อนข้างที่จะแบบท้าทายมากเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็หลายๆท่านจะบอกว่าสนามสั้นโน่นนี่นั่นแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าแฟนกอล์ฟสังเกตดีๆว่าสนามสั้นๆหลายๆสนามเนี่ย ผมว่าความท้าทายแล้วก็พยันอันตรายนี่มีรอบเลยครับ แล้วก็สนามบางกอกกอล์ฟคลับเนี่ยเป็นหนึ่งในสนามที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ เกมจบอย่างอย่างสนุกมากๆครับ
ครับ อันนี้ก็เห็นด้วย พอพูดถึงเรื่องของการ set up สนาม ปีนี้เนี่ยถือว่าเรามีการ set up ที่มันท้าทายเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าบางกอกกอล์ฟคลับก็ไม่ได้จบแต้มดุร้ายมาก ในขณะที่เชียงรายก็กลับมาเป็นพาร์ เจ็ดสิบสอง ด้วยซ้ำ แต่ว่าคนชนะยังอยู่
ใช่ครับ
สิบแปด สิบเก้า under กันอยู่เลย เรา เราปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างครับ
จริงๆแล้วแล้วการสร้างสนามนะครับ เรา เอ่อทางทีมงานจัดการแข่งขัน แล้วก็ เอ่อทางกรรมการก็ช่วยกันนะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของเราก็คือ เราต้องการที่จะเป็นเป็นด่านแรกนะครับ ด่านสำคัญ ด่านที่แข็งแรงนะครับ ที่จะให้นักนักกอล์ฟของเราอะครับ ได้ฝึกไม่ว่าจะเป็นความยากความง่าย ความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นบนกรีน ความยาว หรือว่ารัฟที่ยาวขึ้นอะไรเงี้ยครับ หลายๆสนามก็จะได้เห็นสกอร์ของแชมป์อยู่ที่ประมาณเอ่อแค่ลบสิบลบสิบเอ็ดอย่างเช่นลากูน่าแต่ว่าลากูน่าเนี่ยเป็นเป็นเป็นเอ่อ เอ่อมีพายุเข้าอันนั้นจะเป็นอีกหนึ่งของปัจจัยที่จะทำให้นักกอล์ฟได้เจอเอ่อภูมิภูมิอากาศที่แตกต่างกันไป แต่ว่าอย่างสิงห์คลาสสิกใช่ไหมครับ
ครับ
ที่สนามรอยัลฮิลล์เนี่ยครับเอ่อแชมป์อยู่ที่ สิบเอ็ด under ซึ่งซึ่งเป็นอีกหนึ่งสนามที่ยาวและท้าทายมากครับ
อืม
แล้วก็ การ set up สนามเนี่ย หลายๆสนามเนี่ยดูดูเหมือนจะดูเหมือนจะยาวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยสกอร์ก็ค่อนข้างที่แบบเยอะอย่างเช่นว่าเอ่อ สิงห์อีสานใช่ไหมครับที่สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่นของเรานะครับเอ่อสนามยาวถึง
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลานะครับพาร์ สี่สิบสอง แชมป์อติรุตตีไปถึงลบยี่สิบนะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความความยาวผมว่าเป็นส่วนเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ฝึกนักกีฬาแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนเดียวนะครับตอนนี้มันเป็นเรื่องของการวางแผนนะครับมันเป็นเรื่องของเกมแม้กระทั่งสิงห์พัทยาโอเพ่นปีนี้ที่เราได้กลับไปที่แหลมฉบังนะครับซึ่งซึ่งเหมือนได้กลับ
อ่า ครับ
กลับบ้านหลักอีกหลังหนึ่งเหมือนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ในที่แหลมฉบังเนี่ยเราเซตพาร์เจ็ดสิบอยู่ที่หกประมาณ หกพันเก้าร้อย หลานะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนพาเจ็ดสิบอยู่ที่ หกพันห้าร้อย หลาดูเหมือนจะยากมากอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าด้วยระยะด้วยพาแค่เจ็ดสิบเองแต่ว่าแชมป์เศรษฐีประคองเวทตีไปถึงลบสิบเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการการเซตสนามยากง่ายของออสเตรเลียที่ที่มีการคละกัน ผมว่าจะช่วยฝึกนักกอล์ฟได้เยอะแล้วก็นักกอล์ฟทุกวันนี้ครับเก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆเก่งขึ้นมากๆจริงๆ
ครับ
ต่อให้สนามหลายๆคนนักกอล์ฟหลายๆคนบอกว่าพี่มันยากมากเลยนะแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นนักกอล์ฟนักกอล์ฟกลุ่มหนึ่งเสมอถึงทำคะแนนได้แบบ โอ้โหตีได้ขนาดนี้เลยเหรอทุกๆสนามเลยครับพี่หนึ่งครับ
อืม ครับผม ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นการ set up ที่ทำได้หลากหลายรูปแบบ แต่นักกีฬาก็หลายคนก็ชมนะครับว่าพอ set up แบบเนี้ยพอเขาไปเล่นแมตช์เอเชียนทัวร์เขาก็สามารถ เอ่อ เล่นได้เลย ไม่ ไม่ ไม่ได้เจอของยากกว่าที่เจอใน All Thailand Golf Tour
เหมือนกับได้รับการ ช่วยกันเตรียมตัวให้ทั้งนักกีฬา นะครับแล้วก็ทางทีมงานกรรมการของเราหลายๆท่านก็เป็น ทีมกรรมการของเอเชียนทัวร์อยู่แล้วแล้วก็อย่างคุณจิตติศักดิ์ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่จิตติศักดิ์ที่เป็น ที ดี ครับเป็นหัวหน้าทีมกรรมการก็
ครับ
ไปมาแล้วทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่ไปมาแล้วทั่วโลกของทางพี่จิตติศักดิ์เองหรือว่าทางผู้บริหารของตัวเองครับที่ได้ไปเห็น ความยากง่ายความท้าทายใช่ไหมครับแล้วก็การพัฒนาของการแข่งขันของสนามของนักกีฬาเนี่ยเราก็ได้เอามาสะสมแล้วเอามา ผสมผสานกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้าง All Thailand Golf Tour ให้เป็น สนามที่ ภาษา คนไทยที่เป็น นักเลงนักเลงก็ชอบพูดคำว่าทางเสือผ่านนะครับก่อนที่เขาจะไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติชื่อเสียงให้กับตัวเขาเองนะครับแล้วก็
อือฮึอือฮึ ครับ
All Thailand Golf Tour ก็เป็นเป็น เป็นเป็นสนามหรือว่าเป็นการเป็นการแข่งขันที่ที่ รู้สึกว่า เราแอบภูมิใจเล็กๆครับที่ที่ทำให้น้องๆเขาไปไปเฉิดฉายอยู่ในระดับโลกได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งปีที่ เอิ่ม ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง เจอความท้าทายหลายๆเรื่อง แต่ว่าก็ผ่านกันไปได้อย่าง สนุกสนาน แล้วก็เป็นปีที่น่าจดจำอีกปีหนึ่ง
ใช่ครับมีมีหลายๆหลายๆเหตุการณ์ที่ที่น่า ที่น่าประทับใจนะครับ เอ่อแชมป์บางท่านก็ เป็นแชมป์มาแล้วหลายครั้งอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นเศรษฐีก็เป็นแชมป์ของรายการเรามาสี่ครั้งแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นมีสองแชมป์ของเศรษฐีนะครับ หรือก็มีแชมป์หน้าใหม่ วิเชยนนท์อะไรเงี้ยนะครับที่ ที่ไปล้างแค้นที่ลากูน่าจนสำเร็จนะครับที่
อืม
ที่เกือบจะได้เป็นแชมป์มาก่อนหน้านี้หน้านี้ที่ลากูน่าแล้วก็ปีนี้ก็ทำสำเร็จก็ ก็แชมป์หน้าใหม่อย่างเช่น เวฟนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งฟีเวอร์ที่ไปชนะเอเชียนทัวร์มาแล้วสองรายการนะครับ ปีนี้ก็ทำสำเร็จในสนามที่เขาฝึกซ้อมบ่อยๆคือบางกอกกอล์ฟคลับรายการแบงคอกโอเพ่นนะครับก็
อือฮึ
ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจหลายๆหลายๆหลายๆส่วนเลยครับ
ครับผม ก็นั่นคือเรื่องราวของปี สองพันยี่สิบสอง ผมยังไม่ถามของ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เผื่อเก็บไว้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่รอประกาศตารางมาเรียบร้อยก่อน และเดี๋ยวเรามาว่ากันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรจะขยับช่วงไหนอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวค่อยรบกวนคุณจักรพงศ์อีกทีแล้วกันครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ฟังครับนั่นคือเรื่องราวของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เรื่องราวของปีที่น่าประทับใจมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มีเรื่องราวของนักกีฬาที่กลับมาชนะ มาแจ้งเกิด มีการ set up สนามใหม่ มี partner ใหม่ ก็ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จติดตามกันต่อนะครับ ใน All Thailand Golf Tour ปี สองพันยี่สิบสาม วันนี้ คุณจักรพงศ์ทองใหญ่และผมลาไปก่อนใน Podcast วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ